ก็ การสวดพระอภิธรรมถวายเป็นพระราชกุศล ก็ได้ครบมาอีกวาระหนึ่ง เพราะนั้นในนามของคณะสงฆ์ ในนามของทายกทายิกา ก็ต้องขอโมทนาด้วยกันทุกๆท่าน ถึงจะมีมากมีน้อยก็ ความสำคัญอยู่ที่เราทำหน้าที่ของความกตัญญู วันนี้อย่างที่ท่านรองเจ้าวาดได้ประกาศไปแล้ว ก็แจ้งให้ คณะสงฆ์แล้วก็ญาติโยมพวกเราแล้วก็บอกต่อกัน ว่าเราจะมีอีกสองวาระ ในวันอาทิตย์หน้าก็เป็นการสวดพระอภิธรรมนั้นคืน คำคำรบสุดท้าย แล้วก็อีกวันที่หนึ่งก็คงอีกอาทิตย์หนึ่งครบร้อยวัน ที่ทั่วราชอาณาจักรได้ประกอบบำเพ็ญพระราชกุศลกัน ทั้งวันนั้น วัดเราก็ทราบแล้วว่าช่วงเวลาเดียวกัน ก็ถือว่า เป็นวันที่สุดท้ายในการสวดพระธรรม ส่วนจะมีกิจ อื่นที่บางกรณีก็อาจจะแจ้ง ทราบทั่วกัน เพราะนั้นก็ขอฝากพวกเรา มีโอกาส เราก็มาแสดง ด้วยรูปธรรม นามธรรมนั้นทุกคนนั้นมีความสำนึกกันอยู่แล้วในพระ มหากรุณาธิคุณอย่างที่เราทราบ แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงก็ขอบใจ กับประชาชนชาวไทยอย่างที่ทางวัดนั้นก็ได้เปิด ให้เราฟังอยู่ตลอด แล้วก็ขอให้ได้เปิดไว้ทุกวันก็จะดีตามที่กำหนด เพื่อเราทั้งหลายก็จะได้ยินได้ฟังผู้ที่มาเยือนว่า พระองค์นั้นพระเจ้าอยู่หัวได้ขอบใจ พวกเราทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันสมัครสมานสามัคคี ที่ถวายความจงรักภักดีที่เราได้บำเพ็ญกุศลอย่างที่ทราบแล้ว และตามวาระ แล้วประเทศชาติบ้านเมืองเราก็มีวิกฤตมากมายหลายๆเรื่องที่เราก็ทราบ เดี๋ยวมีเรื่องนั้นมีเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเป็นภัย นะ โดยธรรมชาติบ้างไม่ธรรมชาติบ้าง ก็ สิ่งเหล่านี้นั้น ขอขอให้พวกเราทั้งหลายจงตั้งจิตตั้งใจอย่างมีสติที่พงได้กล่าวไว้ ว่าอย่างไร ประเทศชาติบ้านเมือง ก็เป็นส่วนหนึ่งของพวกเราทั้งหลาย เพราะนั้นพวกเราก็ช่วยกัน ดูช่วยกันแล แต่เราไม่สามารถ ที่จะทำอะไร ได้อย่างที่เราคิด แต่สิ่งหนึ่งที่จะแสดงไว้ซึ่งความสามัคคี ยึดหลักเป็นที่ตั้งที่มั่น ทำกิจการใดก็เพื่อถวายแด่พระองค์ท่านนั่นก็จะ เป็นสิ่งที่ดีงามและเป็นสิ่งที่ควรพูดกันอยู่เนืองๆ อย่างเมื่อคืนหลวงพ่อได้เดินทางไปที่จังหวัดโคราช ก็ได้ไป ได้สนทนากับหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ วัดเลมิตรสมเด็จพระพุทธาจารย์กับคณะสงฆ์ที่บริหารการงานในคณะสงฆ์ ซึ่งมาพูดคุยกัน หลายๆอย่าง ก็ได้มีข้อคิดว่า ถ้าเราจะทำอะไรกันแล้วเนี่ย ส่วนที่หนึ่งที่ง่าย ในการบริหารกิจการทั้งหลายจะกระทำอะไรจะพูดอะไร ก็ขอให้เราทำเพื่อ ความกตัญญู เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกิจกรรมใดๆก็ได้ ให้เป็นความกตัญญูต่อสถาบันอันสูงสุด การบริหารการนั้นๆก็จะสำเร็จด้วยดีและทุกคนมีสามัญสำนึก ระเบียบใดๆก็จะเป็นไปโดยสง่างาม แต่ถ้าเราจะทำอะไรไปแล้วโดยเฉพาะตัวความคิด ของกลุ่มบุคคลนั้นๆมันก็จะเกิดความไม่เรียบร้อยได้ ใน ส่วนของสังคมเรา เพราะนั้นก็เป็นที่ ประจักษ์เป็นที่ ความคิดต่างๆและปรารภ หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดี อ่าที่อาตมาหรือหลวงพ่อได้พูดในที่ประชุมชนในเมื่อวาน ก็มีความว่าเห็นด้วยในสิ่งที่พูดที่คิดนั้นก็ดี เพราะจะทำให้เรามีความสามัคคีเพราะเรามีจุดศูนย์รวม ที่เดียว กิจกรรมใดๆนั้นเราทำเพื่อจุดศูนย์รวม มันก็ส่งถ่ายลงมาเป็น ทอดลงมา เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงฝากพวกเราทั้งหลาย เมื่อมารวมกันนั้นก็ขอให้เราคิดว่า ทำเพื่อ สนองพระเดชพระคุณผู้มีพระคุณอันประเสริฐคือพระเจ้าแผ่นดินเป็นที่ตั้ง แม้ตัวหลวงพ่อเอง ตามาเอง ที่ทำงานทุกวันนี้ก็พูดได้ ต่อหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายฟ้าดินเป็นต้น ส่วนที่หนึ่งที่มีกำลังใจที่พาพวกเราทั้งหลายได้ทำกันทุกวันนี้ก็เพราะว่า เป็นการเชิดชูสถาบัน หลายคนหลายท่านข่าวข่าวก็มากมายว่า เราจะสร้างบ้านสร้างเมืองเพื่ออะไร เป็นการที่ฟุ่มเฟือยไหม เป็นการที่แสดงความ เก่งหรือมีกำลังมากไหม เพราะเราอยู่ในสังคมที่ส่วนรวม ก็ปรารภในที่คุยกันว่า หากถ้าเราจะทำอะไรไปแล้วดังเราคิด มันก็จะเป็นชีวิตที่สั้นลงเพราะว่าความคิดของเรานั้นมันต่างกัน แต่ถ้า วัดก็ดี หรือสิ่งที่เป็นสังคมส่วนรวมก็ดีมันเจริญรุ่งเรือง ก็แสดงให้เห็นความมั่งคั่งของประชาชน วัดเจริญรุ่งเรืองอย่างเช่นที่เราเห็นทุกวันนี้ก็แสดงว่า ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทนั้นมีความมั่งคั่ง เพราะเราได้เสียสละทรัพย์สินเงินทองสติปัญญา มาร่วมกันบูรณะพัฒนา วัดวารามได้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงก็แสดงว่า ชีวิตฐานะหน้าที่ของเรานั้นดีขึ้น ไม่ได้หมายว่าเรามีความดีอย่างเดียว แต่สิ่งที่ควรจะเป็นเครื่องระลึกถึง เป็นหลักฐานเป็นพยานนั้นเสื่อมโทรม ก็บอกว่ามาอยู่กับใจอย่างเดียวก็คงจะเป็นไปได้โดยยาก เหมือนเราจะมีเงิน ก่ายกองเท่าภูเขา แต่เคหสถานบ้านเรือนและตัวเรานั้นสมซ่อ มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ มันมีในอดีตที่ เขาเรียกว่าฮ่องเต้ยาจก นะที่ของเมืองจีนลงไปเปิดไปดูได้ จักรพรรดินี้มีนโยบายที่จะประหยัดที่สุดเพื่อความมั่งคั่งของแผ่นดิน สุดท้ายของที่แพงที่สุดก็คือของเก่าเช่นเสื้อผ้าเป็นต้น นโยบายประหยัด แต่กลายเป็นของเก่าแพง แสดงว่าในยุคฮ่องเต้พระองค์นี้ ไม่ว่าข้าราชการอะไรก็ตามเลยเหมือนยาจกทุกคน แต่งตัวลายปะมีผ้าปะบ้างอะไรบ้าง เว้นแต่องค์ฮ่องเต้ที่จะทรงเสื้อมังกรเวลาว่าราชการ นอกนั้น บ้านเมืองดูสมซ้อไปหมดแต่เพื่อมีคลังสมบัติให้มากขึ้น คิดว่าเป็นอย่างนั้น กลายเป็นนโยบายยาจกทั่วบ้านทั่วเมืองก็มีในอดีต เช่นเดียวกัน บ้านเมืองวัดวารามเราเนี่ยที่เจริญหลวงพ่อก็ได้พูดเมื่อคืนว่า ก็แสดงความมั่งคั่งของแผ่นดิน ไม่ได้หมายถึงว่า เราอยู่กันแบบสบายๆทุกอย่างอยู่ที่ใจก็ก็พูดกันได้ เหมือนกับที่เราทำอย่างนี้เคารพในใจ ทุกคนมีความเคารพมีความนับถือในใจ แต่หากเราไม่ประกอบกิจกรรมอย่างนี้ก็จะไม่รู้เลยว่า แผ่นดินของเราประชาชนชาวไทยนะพระสงฆ์นิกรนั้น มีความมั่นคงใน ความดีกันแค่ไหน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดก็เพื่อให้เห็นเป็นประจักษ์ ว่าเราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระมหากษัตริย์ของเรานั้นมีเดชานุภาพทุกๆพระองค์มา วัดวาอารามเวียงวังทั้งหลายเคหสถานประชาชนมั่งคั่ง อยู่ดีมีสุขก็ทำให้ บุคคลอื่น ได้เห็น และก็เป็นสิ่งที่ควรอยากจะเข้ามาพึ่งพาอาศัย นะเมื่อ วัดวารามเจริญองค์กรใดๆเจริญขึ้นก็แสดงว่า พระมหากษัตริย์นั้นมีทรงพลังเดชานุภาพมีพระสำนาจมีทรงพระเมตตาคุณธรรม อันสูงส่ง ทำให้แผ่นดินของเรานี้มีความมั่งคั่งยั่งยืน ไปด้วยพร้อมๆกันภายในก็คือความประพฤติของประชาชนชาวไทย ญาติโยมมีความประพฤติปฏิบัติดีด้วยฟังธรรมฟังเทศน์อยู่เนืองๆนิด จึงเป็นนิมิตหมายของความเจริญได้อันนี้เช่นกัน ก็ได้ปรารภกันว่า ควรจะทำอะไรที่เป็นรูปเป็นแบบ เราอาจจะมีการถูกตำหนิติเตียนจากนัก พูด นักเปรตทั้งหลายนักปราชญ์นั้นย่อมสรรเสริญแต่ถ้าเป็นนักเปรตก็มักจะตำหนิติเตียนในสิ่งที่ดีงามว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็ฝากพวกเราทั้งหลายที่เรามาทำกันทุกวันนี้เชิญชวนพวกเรามา ไม่ได้หมายว่าเรา มีความเคารพกันอยู่แล้วในจิตใจ แต่การแสดงออกซึ่งกิจกรรมในวันนี้และหลายๆครั้งก็ให้เห็นว่า ประชาชนเราและพระมหากษัตริย์ของเราบรมสานุวงศ์ทุกองค์นั้นทรงมี คุณธรรม สมควรที่จะยกย่องให้ นานาแผ่นดินอื่นๆประเทศอื่น เขาได้มองเรา เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายถึงเราแสดงแค่ตัวเรา หากจะรวมกันทั้งแผ่นดินนี้คนเป็นเป็นล้านล้าน ที่กระทำอย่างนี้ทั่วทุกภูมิภาค ก็จะได้การชื่นชมจากนานาประเทศทั้งหลายก็อาจจะมีการเกรงและก็ขั้นค้ามได้ ในสิ่งที่เขาจะคิดไปในทางที่ไม่ดี พอเห็นพวกเราสามัคคีกันถวายความจงรักภักดีอย่างนี้ ก็ทำให้ความมั่นคงของสถาบันความมั่นคงขององค์กรต่างๆนั้นเกิดความ เจริญรุ่งเรืองได้จึงขอฝากให้ข้อคิดกับพวกเราทั้งหลาย ไว้อย่างนี้แล้วก็ขอฝากงานที่จะเกิดขึ้นด้วย กับของเราในงานประจำปีที่มีอยู่ทุกปี นั้นปีนี้เราก็จัดกันเหมือนเดิม แต่จะเหมือนเดิมหรือจะมี อะไรกันมากน้อยแค่ไหนก็สุดแท้แต่จะได้ ปรารภกันไปในโอกาสหน้าเพราะในวันนี้ ก็ต้องขออนุโมทนาอีกวาระหนึ่งแก่พระคุณเจ้าทุกรูปญาติโยมทุกคน ที่มาร่วมกันแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในงาน บำเพ็ญกุศลถวาย แด่สมเด็จพระพันปีหลวงในครั้งนี้ ก็ขอความเจริญความรุ่งเรืองอานุภาพแห่งความกตัญญูกตเวที จงดลบันดาลประทานพรให้พระสงฆ์องค์เณรทั้งปวงญาติโยมทุกท่าน จงมีแต่ความสมปรารถนาที่ตั้งใจไว้ดีแล้วในกุศลธรรมทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอสิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จในชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกรูปทุกคนทุกท่านเทอญ